แตงโม ผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆแตงโมเม็ดเล็กกลายเป็นแตงผล ใหญ่ เอ๊ะเด็กๆเคยเรียนไปแล้วการเปรียบเทียบเล็กใหญ่ใหญ่เป็นยังไงคะ ใหญ่ เล็กล่ะคะ เล็กเอาล่ะวันนี้มาทบทวนกันอีกครั้งดีกว่าว่าเด็กๆจำได้ไหมนะเด็กๆเปรียบเทียบได้หรือเปล่าระหว่างเล็กกับใหญ่เอาล่ะวันนี้นะคะคุณครูมีตุ๊กตามา2ตัว นี่ตุ๊กตาหมี แล้วก็ ตุ๊กตาแพนด้า
เด็กๆสังเกตตุ๊กตาหมีค่ะว่ามีขนาดเป็นยังไงคะ ตุ๊กตาหมีมีขนาดใหญ่กว่าตุ๊กตาแพนด้า
ตุ๊กตาแพนด้านั้น เล็กกว่าตุ๊กตาหมี แล้วก็มี ช้าง ม้า สัตว์ตัวไหนที่ตัวใหญ่คะเด็กๆช้างตัว ใหญ่กว่า ม้า แล้วก็ม้าตัวเล็กกว่า ช้างเก่งมากค่ะเด็กๆเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยค่ะแล้วเปิดไปที่หน้า9นะคะ เด็กๆเปิดมาที่หน้า9แล้วใช่ไหมคะมาดูกันค่ะให้ทำอะไร สัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดมีขนาดเท่ากันหรือไม่ เด็กๆมาดูภาพนะคะว้าวเด็กผู้หญิงมีสัตว์เลี้ยงก็คืออะไรนะคะ แมวเด็กผู้ชายล่ะคะมีสัตว์เลี้ยงก็คือสุนัข เด็กๆลองสังเกตดูนะคะขนาดของสุนัขกับแมวสุนัขและก็แมวเท่ากันไหมคะเอ๊ะสุนัข ตัวเป็นยังไงนะ มาดูคำสั่งนะคะเด็กๆระบายสีภาพและเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพเด็กที่มีสัตว์เลี้ยง ตัวใหญ่กว่า เด็กๆมาดูนะคะสัตว์เลี้ยงของเด็กคนไหนคะที่ใหญ่กว่า เก่งมากค่ะเด็กๆสัตว์เลี้ยงของเด็กผู้ชายนั่นเองก็คือสุนัขนั้นตัวใหญ่กว่าแมว
ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพ
สัตว์เลี้ยงที่ตัวใหญ่กว่าค่ะ แล้วให้เด็กๆนะคะไประบายสีให้สวยงามนะคะระบายสีได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยเด็กๆไม่ต้องรีบนะคะค่อยๆระบายสีเสร็จตอนไหนก็อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ